สวัสดีค่ะนุชค่ะเป็น Nurse Practitioner ที่อเมริกานะคะ เชี่ยวชาญทางด้าน Men's Health Women's Health แล้วก็ Hormone Replacement Therapy นะคะ มีคนถามเข้ามาว่านะคะ ถ้าเกิดว่า อยากเป็นลูกค้าเราเราสามารถใช้ประกันช่วยได้ไหม ก็คือคนไข้สามารถให้ประกันช่วยจ่ายค่าแลบแล้วก็ค่ายาฮอร์โมนบางตัวให้ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วประกันเขาจะไม่จ่ายยาลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ยาฮอร์โมนบางตัวเขาก็ไม่จ่ายนะคะ แล้วก็ค่า Office Visit ของเรานะคะ มันเป็นแบบ Membership นะคะ เดือนแรกนะคะ 198 เหรียญ แล้วก็หลังจากนั้น 99 เหรียญนะคะ ที่เราตัดสินใจไม่รับประกันนะคะ เพราะว่าประกันมันจะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะคะ เวลาจะทำอะไรทุกอย่างมันต้องผ่าน approve จากประกันก่อนนะคะ แล้วก็การใช้ฮอร์โมนนะคะ บางครั้งนะคะ ค่าแลบมันอยู่ในระดับที่อยู่ใน range ที่ปกติอยู่ แต่ว่าเกือบผิดปกติแล้วนะคะ ในสายตาของประกันนะคะ เขาจะไม่จ่ายยาให้นะคะ หรือว่าเขาจะไม่จ่ายค่ายาหรือว่าค่า copay ให้นะคะ เพราะว่ามันยังอยู่ในระดับ normal อยู่นะคะ หรือว่าอยู่ในระดับที่ปกติอยู่นะคะ แต่ทางเราเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าการให้ยาฮอร์โมนของทางเรานะคะ โดยเป็นมันจะเป็นเราให้ยาฮอร์โมนเพื่อเป็นการป้องกันโรคหรือว่าความเสี่ยงในอนาคตนะคะ แล้วก็เราเป็นการรักษาตามอาการนะคะ ของเราจะใช้ Wellness model นะคะ ไม่ใช่ Sick model นะคะ Sick model ก็คือการที่เรา มีโรคแล้วเราถึงจะรักษาได้นะคะ แต่ว่าเรา Wellness model นะคะ ก็คือการที่เราป้องกันไม่ให้เราไปเกิดเป็นโรคนะคะ โดยการที่เรา optimize ฮอร์โมนนะคะ หรือว่าเราให้ทำให้ระดับฮอร์โมนที่สูง ในขณะที่สูงที่เราไม่มีอาการต่างๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ